สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ หน่อยเป็นที่ปรึกษาการขาย Ford สาขาพระประแดงนะคะ อยู่ในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลลี่นะคะ เดี๋ยววันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger ตัว Standard นะคะ ตัวนี้เป็น XL นะคะ เป็นตัวตอนเดียวนะคะ เป็น4x4 นะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะ คันนี้เบาๆนะคะ 700,000 กับ 7,000 บาทนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่จะเอาไว้ใช้ในสวนในไร่หรือว่าขึ้นเขานะคะ เอาไว้สำหรับบรรทุกของนะคะ สนใจติดต่อสอบถามหน่อยโดยตรงได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube หรือว่าจะเบอร์โทรหรือก็ ID Line ก็ได้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ สาขาพระประแดงนะคะฟอร์ดพระประแดงเรามีรถตอนเดียวนะคะ ส่งมอบให้กับลูกค้าทุกสีเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ขอเพียงลูกค้าจองมานะคะ เราจะมีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ใช้เงินดาวน์เพียงหลักหมื่นก็ออกรถได้เลยนะคะ กระบะตอนเดียว4x4 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะ แต่ก่อนไปรับชมการรีวิวรถนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปชมรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชมรอบคันไปแล้ว หล่อไหมคะตัวนี้แต่งเบาๆนะคะ ตัวนี้แต่ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ตัวนี้เรามีทั้ง ติดตั้งแถมให้กับลูกค้าแล้วก็ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมนะคะ เราไม่ได้ติดตั้งฟรีให้กับลูกค้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่า ตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้กระจังด้านหน้านะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ คุมโทนด้วยสีดำด้านนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่เช่นเดิมนะคะ ตัดด้วยโครเมียมรองพื้นด้วยสีน้ำเงินนะคะ มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD เป็นสีโครเมียมเช่นเดิมนะคะทำรถดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ มองมาแต่ไกลก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นโลโก้ฟอร์ดนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะ ช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนในชุดโคมไฟหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนทั้งโคมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ LED ให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ช่วยให้แสงสว่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันเป็นรูปตัว C LED ให้กับลูกค้าอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างก็เปลี่ยนอีกเช่นกันนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Y นะคะ ตัวนี้ชุดแต่ง Y จะมีทั้งหมด ตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็มีซุ้มล้อให้กับลูกค้าอีก 4 ชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้ตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะมีสีดำกับสีเงินนะคะ ตัดกันนะคะทำให้รถดูเด่น แล้วก็ดูหรูดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้ชิ้นล่างนี้ก็ใช่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้จะหล่อแค่ไหนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราได้เปลี่ยนรองเท้าใหม่ให้กับน้องนะคะ ตัวนี้หล่อมากเลยค่ะ แต่เรามาดูในซุ้มล้อก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อของเขาก็จะเป็นชิ้นเดียวกับชุดแต่งไว้เช่นกันนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ สีดำด้าน ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินทำรถดูเด่นมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ตัวนี้รองเท้าของน้องเขานะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 18 นะคะ ตัวนี้พร้อมกับซีรีส์ยาง 265/65 R18 นะคะ ตัวนี้ล้อแม็กตัวนี้จะคุมโทนด้วยสีดำเงาตัดกับสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ทำให้รถดูเด่นแล้วก็ดูหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับล้อขนาดใหญ่แล้วก็ยางแบบลุยๆนะคะ ขนาดใหญ่ทำให้เวลาลูกค้าวิ่งยึดเกาะติดถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้คิ้วกันศาสตร์เราได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งรอๆนะคะ เอาไว้ลูกค้าจอดตามสวนตามไร่หรือว่ากลางแดดนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารจะมีอากาศอบอ้าวนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้าลดกระจกลงนะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องโดยสารได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ตัวนี้มือเปิดนะคะ ขนาดใหญ่เปิดปิดรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้เราได้ติดเบ้ากันรอยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ติดเพื่ออะไรนะคะ ติดเพื่อกันรอยเล็บนะคะ เวลาเราเปิดปิดลงรถนะคะ เล็บเราจะไปขูดตัวสีรถนะคะ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อกันรอยเล็บ ตัวนี้รถจะไม่เป็นรอยนะคะ ตัวนี้แล้วก็บันไดข้างนะคะ เดิมๆจะไม่มีนะคะ ตัวนี้ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เป็นบันไดข้างแบบเหล็กแบบตะแกรงนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ เวลาลูกค้าเหยียบขึ้นลงรถเหยียบได้สะดวกสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับโรบาร์เหล็กขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีรับประกันทุกชิ้นนะคะ สินค้าที่เราติดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้ซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นของชุดแต่งวายเช่นกันนะคะ ตัวนี้ ส่วนไฟท้ายของเขานะคะ ก็เปลี่ยนทั้งโคมอีกเช่นกันนะคะ เปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ LED ขนาดใหญ่ เวลาลูกค้าเหยียบเบรกหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เพื่อนร่วมทางที่ตามมาด้านหลังเรานะคะ จะมองเห็นแล้วเราได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กันชนท้ายของเขานะคะ ก็เป็นแบบเหล็กอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตะขอรากจูงสีแดงขนาดใหญ่ใช้งานได้จริงเลยนะคะ เอาไว้ให้ลูกค้า ช่วย เพื่อนร่วมทางหรือว่าเอาไว้ลาก ขนสัมภาระหรือว่าสิ่งของที่เอาไว้ขึ้นไร่ขึ้นสวนนะคะ ตัวนี้ลากได้จริงนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวหักเลยนะคะ ตัวนี้แล้วสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ชาวสวนชาวไร่ หรือว่าจะซื้อไปบรรทุกของนะคะ เป็น บรรทุกสินค้านะคะ ติดต่อหน่อยมาโดยตรงได้เลยนะคะ ตัวนี้เรามีรถส่งมอบให้กับลูกค้าทุกสีเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าจองมาแล้วมีรถส่งมอบแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาเรื่องอาชีพในการจองการจัดไฟแนนซ์การทำสัญญา เรามีไฟแนนซ์บริการถึงบ้าน มีบริการส่งรถให้กับลูกค้าถึงบ้านอีกเช่นกันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ โทรมาคุยกันก่อนได้นะคะ แล้วลูกค้าจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ โปรโมชั่นพิเศษจากฟอร์ดสาขาพระประแดงนะคะ จากช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยนะคะ ช่องนี้นะคะ ทักมาสอบถามแล้วก็มาคุยกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอจบ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนจบคลิปนี้ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube Ford by หนูหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะ คะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.